มาอีกแล้วยายเสริฐทำ
วันนี้ <coughs> อยากจะทำ
ไอ้
น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งกินนะ
น้ำแข็งเฉาก๊วยกับ
มีลูก จากลูกชิดนะ
ลูกจากกับน้ำ
เฉาก๊วยแล้วก็น้ำเฮลบอย
เฮลบอย
แล้วก็
นม มันร้อนนะ
นม อากาศร้อนนะครับวันนี้
ยายเสริฐจะทำ กิน3 คน อากาศร้อน
นี่เราซื้อลูกจากมาจากตลาดนะ ลองทำดู <coughs> เดี๋ยวอีกหน่อยว่าจะซื้อไอ้ที่บดน้ำแข็งแบบไฟฟ้า นี่ลอง นี่ลูกจาก แล้วก็เฉาก๊วย ไม่มีน้ำเชื่อมเนาะ
มันหวานในตัว เอาอันนี้กรุบกรุบเอามาจาก หมู
ตอนนี้เราทำ 3ถ้วยเนาะ
หมูพี่ หมูพี่น้อย อันนั้น
โอ้ ชากังลาวนะ
เอกกับมีดกรุ๊บนี่เนาะอันนี้เป็น
อันนี้เฉาก๊วยชากังลาว
เหนียวเหนียว
เฉาก๊วยนะ
หมู
จาก กำแพงเพชรใช่ไหม ชากังลาว นี่ <coughs> พอแล้วครับ แล้วก็เฮลบอย ใส่นมกัน
หูเลยหูเลย
ใส่นมเลยก็ได้ นี่ <coughs> แล้วก็น้ำเฮลบอย
น้ำแดง ไม่เอามัน ไม่แซ่บ น้ำแข็งนี่มาที พอแล้ว
ว่า แล้วก็ น้ำแข็งรอบสุดท้ายน้ำแข็งกับน้ำแข็งเรา จริงเราไม่มีเครื่องบดนะ แต่จะเอานี้ดีกว่าเราค่อยดูเครื่องบดก็จะซื้อเครื่องบดอยู่
มันยัง
คนละสี
ยังเย็น ยังมาเปื่อย
ลองชิมดูหน่อยโอ้โหน่ากินมากเลยอากาศร้อนๆนะครับ
ชิมกับแข็ง
วันนี้40 องศา
มื้อนี้เห็นฮ้อน
ที่ปทุมธานีนะครับ
มื้อนี้นะเห็นฮ้อน
เอาลองชิมหน่อยโอ้น่ากินมากเลยเอา
แซ่บแล้ว ชิมเลย
ครับ ซื้อนี่หมดเท่าไหร่เจ๊นี่ไอเฉาก๊วยกับมันเนี่ย
20 บาท
20 บาทเองครับ
อันนี้ 35
35นี่20นี่กินได้นานมากเลยครับไม่ต้อง
พบกันว่าเฉาก๊วยถูกถูก ถูกถูกแท้
แล้วก็
หวาน ใส่น้ำแข็งอีก
ลองชิมหน่อยครับ
ไอ้เรื่องถ้วยเสียถ้วยใหญ่นะ
ลองชิมหน่อยครับ
ชิมกระแซ่บ
เฉาก๊วยชากังลาว โอเคครับกรุบนะครับ
หอม
โอเคครับ
อร่อย อร่อย
โอเคครับ
หอม ยายเสริฐกินแล้ว